วันนี้แบ่งปันคุณ 2 ปัจจัยที่จะมีผลต่อราคาทองคำสัปดาห์นี้นะครับ ให้คุณไป 2 ข้อนะครับ วันนี้ทองโลก 4,000 กับ 41 นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับ การประชุม FOMC ของเฟดนะครับ ซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วจะมีการแถลงวันที่ 29 นะครับ ตอนนี้นักลงทุน 90% เริ่มมาส่งสัญญาณว่าเฟดจะลดดอก 0.25 นะครับ ถ้าลดแน่นอนมันจะดันทองขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไปถึง 4,300 กว่า แต่ไม่รู้ว่าถ้าลดจริงจะดันไปถึง 4,400 ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ถ้าคงที่ก็อาจจะย่อลงนะครับ อันนี้ท่านต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นสั้นๆ ต่อไปข้อ 2 วันนี้ President ทรัมป์เดินสายทั่วเอเชียนะครับ มาประเทศนั้นประเทศนี้ทั่วเอเชียนะครับ ที่ท่านเห็นนายกไทยกับ หรือนายกกับกัมพูชา ที่มาคุยมาเจรจาอะไรที่ President ทรัมป์จับมือนะครับ แล้วตอนนี้มีสัญญาณนั่นคือ จีนกับอเมริกาจะมีดีลใหม่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนถ้ามีดีลใหม่เกิดขึ้นนะครับ มันจะฉุดทองคำให้ลงนะครับ แต่ถ้าไม่ happy นะครับพูดง่ายๆคือไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะดันทองขึ้นไปเหมือนกันนะครับ อันนี้สองสัญญาณนี้ท่านจับตาดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าลดดอกเบี้ยทองพุ่ง ถ้าเจรจาจีนกับอเมริกาไม่ดีทองก็พุ่งนะครับ แต่ถ้าดีดอลลาร์พุ่งนะครับ แต่อย่าลืมติดตามดัชนี DXY ด้วยนะครับ แล้วท่านจะสามารถวิเคราะห์ทองคำได้นะครับ ถ้าใครต้องการเชิงลึกนะครับ ผมมี PDF report ส่งให้ท่านทุกวัน แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ